ครับ FC ทุกท่านครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกๆ ท่านนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิพาส่งกล่องพาต่อเนาะพี่น้อง มีอยู่สามใบครับผม สามใบ ช่วงนี้ก็บ่ได้ต่อนกพี่น้อง หนาวหลาย มีสามใบเนาะครับเนาะ รุ่น 1,800 ครับนี่ 1,800 ครับผม 1,800 นี่ 2,700 ครับ 2,700 ครับ 1,900 พี่น้อง 1,800 กับ 1,900 ต่างกันหม่องใดติครับ นี่นะครับ ไม้ แนวเสียบหลักเป็นไม้ครับผม รุ่น 1,900 รวมส่งครับ ใบนี้ไปไสนอ ไปยโสครับผม ไปยโส สั่งเข้ามาทางไลน์เนาะครับเนาะ เป็นลูกค้าเก่า ทางยโส ก็ได้เอาชานไปหลายใบแล้วครับ ก็มีใบนี้ ชานใบหนึ่งไปขอนแก่นครับพี่น้อง เป็นรุ่น 1,400 รวมส่ง 21 นิ้ว 21 ครึ่งครับ บ่ฮอด 22 ปานใด เหลือนิดหน่อยก็สิฮอด 22 ครับนี่ ใส่ถาดรองพื้นให้นำครับผม อุปกรณ์ครบเนาะครับ ขาดแต่ตะข่าย แนวเสียบหลักนั่นก็มี พี่น้อง แนวเสียบหลักหมด นี่แหละ อาจารย์เพิ่นเฮ็ดมาฝากครับผม ฝากถึงอาจารย์เลย จากใหญ่โพดนะอาจารย์ ว่าไว้ตาไปต่อนกยามฝน หน้าฝนครับผม แนวเสียบหลักเฮาก็เฮ็ดไว้ให้พร้อม แต่ว่าอาจารย์เพิ่นเฮ็ดมาฝากใหญ่โพด <laughs> ใหญ่โพดอาจารย์ แล้วก็เนาะครับอาจารย์เนาะ สิติเพื่อก่อนเนาะ รูหลักแรกนะครับ เฮาต้องเจาะมอๆ เทิงพี้ เป็นหยัง เพราะว่าถ้าเอาเชือกใส่ก็สิพันรอบเจ้าของนี่พี่น้อง หลักกลาง ว่าหลักหลังนี่บ่เป็นหยัง สิเอาสูงส่ำใดก็ได้ แต่ว่าหลักแรกเฮานี่ ต้องประมาณนี้ เพราะว่าเชือกอยู่ขานกน่ะก็สิบ่ได้มาข้องนะครับ อันนี้ข้องแน่นอนครับ ค่านกย่างนี่ เกี่ยวจะมัดนะครับพี่น้อง สำหรับหลักอาจารย์เพิ่นเฮ็ดมาฝาก นี่ใส่ละหลัก นี่หลักเนาะ ประมาณเฮ็ดเอาหลักขี้ได้หลายที่ดอก เนี่ยเสียบชานแล้วก็วางเก็บไว้นี่เลยครับผมนี่ แต่กี้บ่เฮ็ดแนวใส่ เอามาวางโคโลคิเลนำมันนี่ครับ เกะกะ เกะกะหลาย ก็เลยเฮ็ดให้ครบๆ เนาะครับเนาะ นี่ครับผม นี่ไปขอนแก่น ขอบคุณอาจารย์ทางขอนแก่นครับ FC นี่ล่ะ ก็เลยแบ่งนกแบ่งชานแบ่งกล่องไปนำคือกันครับผม นี่ครับ อุปกรณ์ครบ มีแนวเสียบหลัก มีแนวใส่ถ้วยน้ำครับผม ครบเครื่องครับ งานโอเคอยู่พี่น้อง วิบแวบวิบแวบครับ เอา พาพี่น้องมาเบิ่งใบชัดๆ ก่อน ใบ 2007 ครับผม โอ้ พี่น้อง ข้างในครับผม ข้างในจะเป็นแบบนี้ มีถ้วย ตัวฝาในเฮาก็เก็บให้ละเอียดแล้วเนาะครับนี่ บ่ได้ปูอุยุอายะไว้เด้พี่น้อง เรียบเลย ฝาในครับ ข้างนอกก็เงาแวบเลย ถือว่าใช้ได้ เว้ย ย่องเจ้าของก็เป็น เบิ่งพี่น้องเนาะ เบิ่งดีชัดๆ ครับผม มีพื้น มีฐานให้ครับตัวนี้ มีฐานประตูทึบครับ มีเสียบหลักก็เป็นไม้ครับผม จะรู้ให้เพื่อไล่นกป่า โอ้ ไล่นกเอาไปฝึกง่ายๆ ครับพี่น้อง ปองเฮ็ดไว้นะครับเนาะ พอได้ ข้างเทิงก็เป็นฝา ฝา นี่เขาเรียกว่าวงกบ คล้ายๆ วงกบเลยพี่น้อง เอาลงปึ๊บโลด เพราะว่าอยู่ในขอบ แต่ผมเคยเฮ็ดอยู่รุ่นหนึ่งที่ว่าบ่มีขอบ คือต้องเอานี่วางไว้ปึ๊บนี่ สิเป็นลกเล็ก ลกเล็ก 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 ลกเล็กครับ ก็บ่ดีปานตัวนี้นะครับเนาะ ตัวนี้มันมีวงกบในตัว ก็ทรงสิมาตรฐานนะครับเนาะ โอเคครับ สำหรับใบ 2007 อันนี้ก็คือกันพี่น้อง 1,800 ครับ พอใช้อยู่พี่น้อง ผู้ทุนหน่อยก็โอเคอยู่ครับ ฝาก็เฮ็ดให้คือกัน นี่ก็คือกันให้เลย จัดไป ผู้เฮ็ดก็เฮ็ดง่าย เพราะว่ามีวงกบ ถ้ามันวงกบก็เฮ็ดยาก <laughs> ครับ ไปนี่ที่ว่าไปขอนแก่น โอ้ ไปยโสครับผม ก็คือกันพี่น้อง ฝาก็ได้ ฝาคือกัน ตัวนี้เป็นแนวเสียบหลัก นี่เป็นไม้ครับผม ไม้เป็นไม้แผ่นตัวเดียวกันจากตัวนี้เลย บ่ได้เอามาแปะนะครับเนาะ ไม้ตัวนี้ คือไม้แผ่นเดียวกันเลยกับตัวนี้ บ่มีแตก เพราะว่าผมก็ได้เอาน็อตนี่ครับ ตะปูเกลียว เนี่ย ผมเจาะรูพร้อมเลย กันแตก เจาะรูยิงเข้าไปเลยครับ ยิงเข้าไปฝังไว้ ฝังไว้ เห็นบ่ ไว้ฝัง ปูไว้ บ่มีหักพี่น้อง ส่วนมากพี่น้องเอาไป ใส่หาลางเทื่อเนาะครับเนาะ สมมุติว่า ไปหาลางเทื่อไปงัดจั่งซี้ บางครั้งบางคราวเฮาก็เผลอไปของาเครือหมอกเครือไม้งัดนี่อาจจะแตกได้ มันก็เลยยิงตะปูเกลียวรัดไว้เลย เอา ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ทางยโสนะครับเนาะ แต่ว่าใบนี้ยังโสดเด้อพี่น้อง เพราะว่าสั่งผมเฮ็ดหั่นล่ะ อาจารย์โทรมาว่าเอารุ่น 1,800 ให้แหน่เด้อว่าซั่น ผมโทรไปประมาณ 10 สายบ่รับโทรศัพท์ผม 2-3 มื้อแล้ว ผมเกาหัวงอกๆ เลย โทรติดอยู่แต่ว่าบ่รับเนาะครับเนาะ ก็ใบโสดนะครับเนาะ อาจารย์ท่านใดอยากได้แบบบ่ต้องรอคิว คือใบนี้ล่ะ 1,800 รวมส่งนะ อาจารย์เห็นก็อาจารย์ก็โทรมาหาผมนี่เด้อครับ ผมโทรไปอาจารย์บ่รับสายเนาะครับเนาะ เอา นี่บ่ว่ากัน อาจารย์เพิ่นบ่พร้อม ถ้าเพิ่นบ่พร้อม เฮาก็บ่ได้อันนั้นกัน โอกาสใหม่เขาว่ากัน กับชาตินี่ล่ะพี่น้อง เอา บ่เว้าหลายอย่าห่าง สิได้ให้เมียไปแพ็คของจักบาทก่อนพี่น้อง เอา โสดอยู่ใบหนึ่งเด้อ ครับผม สำหรับอันนี้เอาไว้ก่อนพี่น้อง เฮ็ดแอคชั่นก่อน เฮ็ดแอคชั่นก่อนแหม หวัดดีปีใหม่ครับ สิมาแล้วปีใหม่ แอคชั่นของเฮามาแล้ว เห็นบ่ พะรุงพะรังจักหน่อย สีได้แหม คือเซียนนกนี่แหมเนาะอาจารย์เนาะ เอา คือสิเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนปีใหม่นี่ชุดนี้ ชุดนี้คือสิเป็นชุดสุดท้ายแล้ว ครับผม โอเคเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ